ช่วงมกราคมนะครับราคารับซื้อเศษเหล็กมีการปรับขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีบมาอัปเดตราคารับซื้อเศษเหล็กให้ทราบกันนะครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับราคาเศษเหล็กช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอัปเดตกันที่ราคาเหล็กบางก่อนนะครับผมเหล็กบางนะครับเช่นพวกตะแกรงพัดลมแบบนี้นะครับหรือจะเป็นพวกหม้อหุงข้าวไมโครเวฟกาต้มน้ำร้อนนะครับถ้าเป็นเหล็กบางนะครับที่เป็นเหล็กอัดนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะครับผมขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละแปดบาทแล้วนะครับผมต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเหล็กหนาที่คุณเห็นอยู่ในกองนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กหนาที่มาจากการก่อสร้างต่อเติมนะครับผมหรือจะเป็นพวกเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับผมหรือจะเป็นเหล็กเครื่องจักรใหญ่ต่างๆนะครับวันนี้ถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนานะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ จนถึงที่กิโลกรัมละ สิบสามบาทห้าสิบ แล้วนะครับผมราคาเศษเหล็กนะครับปรับขึ้นห้าสิบสตางค์ทุกรายการเลยนะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดเลยครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับแล้วก็สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับผมลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาถูกๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ